สวยไม่สงสัยสวย
อ้าวกำ
ขอบ
เฮ้ยรถเราคันนี้นี่ว่ามัดป่ะมัด
อะไรนะครับป้า
คันนี้ครับคันนี้พอละพอกลับไงพอละ อ๋อมากับสาว
โอ้ยไม่เป็นไรครับผมกลับกับพี่พอแล้วพี่
โอเคครับโอเค
พี่กลับด้วยดิพี่
ไหน
ดาวดิ
ไอ้ไหนดับ
ดับ
ไหนไอ้ดับมานี่รถน้ำเงิน
ไม่ใช่รถเราเหรอ
เดี๋ยวหาคำกุญแจก็ได้
รถน้ำเงิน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 ดับ
บอดสีเหรอวะ
ดับรถน้ำเงินดับรถน้ำเงิน
มอไซค์มา
ไป โอเคขอโทษครับ
ชนทำไม
ไปลูกดิไปลูกดิไปลูกดิ
ไปขึ้นมาดับเร็ว
ไปเลยดิไอ้เหี้ยนี่ชีเปลือยไอ้คนป่า
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยชนกูทำไมเนี่ย
ไม่มีรถกลับ <laughs> น้องไม่มีรถกลับ
เอ้าเอ้ยกูมีรถอยู่กูมีรถอยู่เอาดีๆเดี๋ยวกูต้องเสียตังค์พาเว้ย
แจ้งตำรวจดิ
เอามา2,000ถ้าขับอย่างเงี้ย คือกูจะไปพารถ เร็วๆดิ
ไม่มึงอยากโทรบอกที่บ้าน
พูดอะไรเดี๋ยวเพื่อน อะเหี้ยชีเปลือย
กูเพิ่งพารถมานะเว้ยเหี้ยโอ้
ไอชีเปลือยแห่งเขาฮาชิโอเย
ไอ้เหี้ย
นายรู้จักอันนี้ปะฮาโกโลโมะอ่ะเพื่อน
ทำไมวะ
ฮาโกโลโมะอ่ะพี่
รู้จักแต่แน่ดิอีกอะชีแห่งแสง
เยสมันซามันซารู้จักอะ
มันซา
ไม้อะไม้อะ
เยสไมมิดอนอ่ะ
หมายไว้อะหมายไว้เพื่อนมึงอะลูกพี่มึงไงนะหมายไว้ลูกพี่
ไม้เลี้ยงช้างอะเย่ ไอ้ไม้ที่เลี้ยงช้างอะใช่
ใช่เพื่อน
เอ๊ะถ้าเป็นชื่อนักมวยก็จะชื่ออะไรเนี่ยไมอออีเลฟเว่นอ่ะอีเลฟเว่นอ่ะเย้ อีเลฟเว่นอ่ะ
เออเดี๋ยวไปหาน้องน้องนะเดี๋ยวไปดูนึงกันแค่แบบ
เมื่อวานผมไปเล่นกับพอสอ่ะตอนเช้าผมได้ด้วยนะได้ธนาคาร
ใช่ผมอยู่กับพอสองคนเหรอ
ใช่ทำไม
โหดปะ
ได้อะไรได้อะไรพอชนะได้อะไรได้อะไร
5,000ไงเพื่อน
5,000
ได้เงินแดง
5,000
อ๋อธนาคาร5,000เลยเหรอ
ไม่รู้ได้เท่าไหร่อ่ะแต่เคยได้
แต่เห็นเงินแดงแก๊งเราเยอะอยู่อ่ะน่าจะ
เยอะดิเพื่อน ได้เป็นเงินแดงอย่างเดียวนี่เพื่อน
เออดีละ
เอาไอ้แจ็คได้มาเมื่อกี้อ่ะให้แก๊งยัง
จบแล้วเฮ้ยจบไปวะวันเนี้ย
ให้แก๊งยัง ไอ้แจ็คให้แก๊งยังเนี่ย
ฮัลโหลครับชนะไหมครับ
อะไรนะ
ให้แก๊งยัง
อะไรให้อะไร
อ๋อโอเคครับ
ที่งัดมาเมื่อกี้
ให้แล้วเมื่อกี้
อ๋อวงมันบีบอะครับแล้วก็มั่วเลย
ให้ยูเป็ดไม่ใช่เหรอ
ให้แล้ว
ยูเป็ดยังไม่อยู่เลย
ให้แล้ว ให้เมื่อกี้เนี่ย
โอเค เดี๋ยวไปหาที่ผับเจอที่ผับครับ โอเคครับ
เดี๋ยวแวะโรงพยาบาล
เฮ้ยไปผับไปผับไปผับ
โรงพยาบาลแป๊บนึงขอฉีดยา
ได้ หาหมออ๋อนายชอบหมอเย้
โอ้โห
เห็นเขาบอกว่านายชอบหมอที่ชื่อลูกหมีอะจริงอะ
โอ้โห
จริงวะเพื่อน
เรือป่าเลยเพื่อนโอ้โห เสียหมดเพื่อน โอ้
เราเล่นเราเล่น
ผมอุตส่าห์อยู่เงียบ
อุตส่าห์แอบชอบใช่ปะ ตอนนี้ไม่แอบละคนรู้ละทีนี้
โอ้กูอุตส่าห์เข้ามาแล้วกูที่แบบโอ้ยไอ้ดาวมึงหุบปากดิไอ้เหี้ยขยะ เหี้ยพูดอยู่นั่นแหละ
เพื่อนเดี๋ยวผมนอนเตียง
ขวาไปดูดิเป็นขวาเ
อะไรใครวะ
เฮ้ยเย้เย้
เฮ้ยเดี๋ยวรอแจ็คออกมา
ต่อลูกหมีครับ
แม่งเศร้าสัตว์ฮัลโหล
ฉีดยาให้หน่อยครับฉีดยาให้หน่อยครับฉีดยาให้หน่อยครับ
ขออนุญาตนอนเตียง
ได้ครับได้
พี่ครับขอตังค์หน่อย
โอ้ครับ
723
ไอ้น้องเอง
เร็วเพื่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งมานึงเมื่อกี้กูเห็นใครไม่รู้อะใส่หน้ากาก มานี่มานี่ดิมานี่ดิเพื่อน แจ็คลงมานี่โล ใครวะ โหลครับ โหลครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับเอ้ยไปหาน้องไอ้เหี้ยรับไปไหนไปหาน้องปะ
โอเคเพื่อน
ไปหาน้องเลย
ไม่มีรถอ่ะเบิกรถเริ่มต้นให้หน่อยดิ
เดี๋ยวไปส่งให้ปะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้คุยอะไรเลยไม่ได้คุยอะไรครับไม่ได้คุยอะไร ไม่ได้คุยอะไรเลยผมไม่ได้คุยอะไรเลย ยังไม่ได้คุยอะไรเลยสาบานเอ้า ยังไม่ได้คุยอะไรเลยไปถามเขาสิ
รับไปไหน
ยังไม่ได้คุยอะไรสักนิดเลยยังไม่รู้จักอะไรเขาเลย เอ้ยต้อย
เฮ้ยเย่
เจเบิ้มอ่ะเพื่อนเจเบิ้มอ่ะ
เฮ้ย
เจเบิ้ม
เขามาหามึงมึงก็ไม่คุยกับเขา
ก็ตอนนี้อยากคุยแล้วอ่ะ
เบิ้มไหน
ตอนนี้เขาไม่มาเลย
เบิ้มไหน
เฮ้ย นี่มัน AKA ป้าวัดยุง
สาบานไปตายฟรีอีก
โอ้โหนายหล่อคือแบบผมเห็นแล้วคือหล่อเลยอ่ะ
นายหล่อไหม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้กับพี่
อ๋อ
เพื่อนเพื่อน
ไอ้ดาวเติมน้ำมันคันนี้เลย
ทากะเย็นนะเพื่อนทากะเย็นอ่ะเย่
เย่ทากะเย็นอ่ะเย่ทากะเย็นก็ตึงอ่ะกูอ่ะก็ตึงอ่ะเย่ก็หล่อเย่แอคจ่าละกู
เธอเป็นอสวิลติการบาเธอเป็นรอยแล้วก็เป็นก็มันยานหนึ่งจะรู้ว่าไม่ดีแต่ว่าใจยังมา พาเธอขึ้นไปแล้วสโมกิ้งกัญชาก็ว่าระแวงเธอจะเป็นบ้า
ดาวเติมน้ำมันหน่อยดาวเติมน้ำมันหน่อยดาวเติมน้ำมันหน่อย
เธอเขาเป็นไม่มีตังค์โอ้เฮียควยกูไม่ได้ฟาร์มนะเว้ยเฮียตังค์จากไหน
เพลงอะไรเมื่อกี้เพื่อนที่แกร้อง
อัศวินลติกาน่ะเย้ แวร์วูบอะแวร์วูบอะแวร์
เฮ้ยน้ำมันถูกแล้วเพื่อนไหนบอกเป็นพันไงอีตอแหลเอ้ย
ล้นเติม E85 เปล่าผม
เอ้ยไปผับเพื่อนอาเธอร์รออยู่เพื่อน
ได้
แล้วเดี๋ยวเอาน้องคนนั้นมาเคลียร์
ได้เพื่อน
ผมเติม91อ่ะ
เอาไอ้ไปมาไอ้ไปเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่
ล้อเล่นล้อเล่น
อนใจเย็นเพื่อน
ผู้เล่นผู้เล่น
ทำอะไรแจ็ค เอ้ยนะว่าผมหล่อปะรอยสักผมอะที่สักมาใหม่อะ เจ๊
อะไรมึงวะไอ้เหี้ยเปื่อย
คำว่าไอ้นี่
เหี้ยชีเปื่อยเข่าชีเปลือย
โคคาโคล่าเพื่อนแขนขวาผมอะ แขนซ้ายผมสัก สายฟ้าเป็นสัญญาณที่
ผมไม่ได้คุยจริงๆเอ้าเชื่อกันหน่อยเหอะขอร้องล่ะนะ
เนี่ย
ผมไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยสาบานเลยยังไม่รู้จักเลยโอเคเพื่อน